รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศอเมริกา
One. Oh, that's beautiful. That's beautiful.
ส้มภูมิใจมากเลย ตกปลากินเองได้เนาะ เนื้อปลาแน่นๆ โอ้ ใส่เข้ามาในนี้
วันนี้เป็นวันดีนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ทะเลโฟร์ทแบรก รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศอเมริกา วันนี้เราจะไปตกปลากัน แล้วก็ตกปูด้วย เมื่อวานนี้เราไปเก็บเห็ดมาแล้วได้นิดนึงนะคะ เห็ดเพิ่งออก ฝนเพิ่งตก แล้วก็เห็ดก็เพิ่งออก แต่ก็ได้อยู่นิดนึง ทอดวันนี้เราจะได้
สวัสดีครับทุกคน
ทอดวันนี้
จะไปตกปลา
เราจะไปตกปลา วันนี้ทอดจะได้ปลาหลายตัวใช่ไหม
ตัว perch.
ปลา perch จะเอากี่ตัว 10 ตัวใช่ไหม
เยอะมาก
เยอะมาก คนละ 10 ตัว
ได้คนละ 10 ตัว
เรามีสี่คน มีส้ม มีทีม มีทอด ทีม สวัสดีครับ
ครับ
Yeah ถ้าวันนี้เราไม่ได้ปลา 40 ตัว ไม่ให้กินข้าว ไม่ให้ทอดกินข้าว ทอดกินฮอทดอกไปแล้วเมื่อเช้านี้ โอ้ ไม่แฟร์เลยนะคะ โอเค ทุกคน เดี๋ยวมาติดตามชมกันว่าวันนี้เราจะได้ปลาและปูไปทำอาหารเย็นหรือเปล่าเนาะ ต้องสนุกแน่ๆเลยค่ะ You got a big fish now. You got a big fish now. Molly is the fish. ตอนนี้ส้มกำลังจะทำกับดักปูนะคะ อันนี้คือห่วงตกปูเนาะ ส้มเอามาอันเดียวเองนะคะวันนี้ วันนี้เราก็จะใส่เหยื่อเข้าไปในนี้เนาะ แล้วก็นี่ก็คือปลานะคะ ปลาที่เราตกได้เนาะ แล้วก็เอามาเป็นเหยื่อค่ะ ใส่เข้าไปในนี้เลย <laughs> ทุกคนจะได้ยินเสียงตูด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  นั่นมันไม่ใช่เสียงสัญญาณโทรศัพท์นะคะ ไม่ใช่เสียงโทรศัพท์เนาะ เป็นเสียงที่จับสัญญาณคลื่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ของทะเลเนาะ มันอยู่ที่นี่เอง ใครรับชมแล้วปวดหัวต้องขออภัยด้วยนะคะ
Good job, Mama.
I think it's still on the rock somewhere. You can see it's still green down there, huh? It's fine.
I can't see it.
ส้มได้วางกับดักปูลงไปประมาณ 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวส้มจะไปเช็คดูว่ามันมีปูน้อยๆมาติดบ้างหรือยังเนาะ วันนี้น้ำมันยังไม่ลึกนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าน้ำมันลง น้ำมันลง ส้มก็พยายามดึงห่วงดักปูขึ้นมา แต่ว่ามันติดก้อนหินเนาะ ส้มต้องใช้เวลานานเลยค่ะกว่าจะดึงมันขึ้นมาได้ ก็สรุปว่าส้มไม่ได้ปูเนาะ แล้วก็ไม่ได้ตกอีกค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้มันติดก้อนหินอีกก็เลยหันไปตกปลาแทน ตะกี้ลงไปเอากับดักมาแล้วนะคะ ไม่ได้เลยสักตัวใหม่ เหมือนกับว่ากับดักมันไม่จมน้ำมันอยู่บนก้อนหินเนาะ และตอนนี้เราก็มาตกปลากันค่ะ เหยื่อที่เราใช้ตกปลาก็คือกุ้งสดนะคะ วันนี้ปลาที่เราต้องการก็คือปลา perch นะคะ ส้มไม่เคยตกได้ปลาอันนี้เลย เจมารีตกปลาเก่งมากเลยค่ะ ตกลงไปประมาณ 5 นาที 10 นาทีก็ได้ปลาขึ้นมาแล้ว 2 ตัวในครั้งเดียวเลยเนาะ
Job, Molly. Double hooked.
ปลา perch นะคะ
Molly's got the magic pull today.
I know, grandma.
You got one, Mama? Oh, wow. Look at that, Mama. Look at that. Wow.
Give me that tripod. Look at Grandma got more fish.
Wow.
Blue.
Can you give that?
You got them up with blue.
Wow, this is wow, it's beautiful.
Isn't that beautiful?
ปลาอันนี้ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะคะ สีสวยมากเลย สีแดง แล้วก็ปากของเขามีสีน้ำเงินนะคะ เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินเนาะ เราไม่รู้ว่าปลาอะไรเราก็ไม่เอา เราก็เลยโยนกลับคืนไปในทะเลค่ะ
He's fighting it. Oh, wow, look at that guy. That's beautiful. Uh-huh. You definitely deserve it now, don't you?
Do I deserve it?
Excellent.
Two of them! Very big one! Very big! Two of them! I lost it!
You lost one?
I lost one!
One. Oh, that's beautiful. That's beautiful, Mama. Come on over.
It's fine, buddy. Don't come, I go to you. Don't come, I go to you.
The one flopped off, huh?
That's a big one too.
Yeah, keep pulling ours in.
Bobby, here.
Nice, that's a big one.
Yeah, it is. You guys are nailing them.
And Molly, sorry, I didn't even know I feel it.
Come on over here, Mama.
Yeah.
Come on over here. Squishing your head. I'm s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 quishing your head.
ตอนนี้เราขึ้นมาบนฝั่งแล้วนะคะ แล้วก็มีน้องมาใหม่กำลังกินอย่างสนุกสนาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> น้องฝนกับทราวิสนะคะเพิ่งมาถึง เดี๋ยวส้มจะให้ดูปลาที่เราหามาได้วันนี้เนาะ ดูสิส้มดีใจมากเลยได้ปลาตัวใหญ่ที่สุดเลย มันหลุดไปนะคะ มันมีสองตัวมันหลุดไป ตัวใหญ่อะ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเก่งมากเลยอะ่ะ วันนี้เราจะทอดกันแล้วก็ทำไอ้น้ำจิ้ม แล้วก็กินกับผักเนาะแซ่บๆนะคะ ส้มภูมิใจมากเลย ตกปลากินเองได้เนาะ
Oh, that's your big one. Oh, that's a big dude right there, Mama. Good job. All right, he does a great job, doesn't it?
ค่ะ
อาเทมาให้หมดเลย Yeah,
Coffee, cigarette.
ให้มันหมด
Sun's gonna
เวลาโดนแดดโดนอะไรมันเสีย
get mad. Need more of that.
You have to soak it before you put it in and then
ปลา
Whoop, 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 whoop.
It need to be
Why don't you get the tongs? She has tongs. Oh, that looks beautiful.
คนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตอนนี้ปลากำลังอยู่ในหม้อทอดนะคะ เราก็มาดูสองสาวทำน้ำจิ้มกัน
ชิมน้ำจิ้มกันอยู่
สองสาวทำน้ำจิ้มนะคะ เขาเตรียมน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้ม อะไรเยอะแยะเลยวันนี้
จ้า
ดูบรรยากาศแคมปิ้งของเรานะคะ มากัน 3 คู่เนาะ6คนนะคะ วันนี้เนาะดูบรรยากาศดีมากเลยมีไฟ นี่เลย นี่ค่ะ สมโอจักรยานมาด้วย
It's all you, Todd. It's a little warm, so be careful.
Have to be Todd. Travis is trying to do it here too. Travis, come here and do the same thing over here.
Wow.
ได้ปลาแล้ว
The best.
โอ้
The best.
Don't eat it, Todd.
Oh,
Take a Todd.
It hot, it hot.
party foul, Todd. Party foul.
ใส่น้ำจิ้มลงไปแล้ว
อันนี้น้ำจิ้ม
Todd, be careful, they have. Is it salty?
No, you can't eat bones. Oh, I think Todd get it.
ทอดกิน bone ทอดกินก้างปลา
No.
พี่ทอดเอาเนื้อปลามาใส่ในนี้นี่
เนี่ยทอดเนี่ย
เอาเนื้อปลามาใส่ใน นี้
Put fish in here.
Please let me do this with you.
Yeah.
เอามา
เอาเลย
Help me out.
ทอดเอามานี่ใส่นะคะ เนื้อปลาใส่เอาก้างใส่ด้วยค่ะ
ไม่
นี่
ไม่ได้กิน
เนื้อปลาใส่
Wait, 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 wait.
ซอสใส่ซอส
Wait, wait, not that, that sauce.
โอ้โห
ซอสอันนี้ด้วยเหรอซอสอัน
ต้องมีผู้ช่วยในการกิน
This one.
ได้ได้
เอาน้ำซอสมาโอ้
There you go.
ต้องมีถั่วด้วยนะ
ทอด look at you.
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยทีมบอกว่ากินได้ทุกอย่างกับน้ำจิ้มอันนั้น อือหือ Is it good, Todd?
Good, good.
โอเค มีคนจัดการให้กิน นี่มา
นี่
ทีมชอบ
ทำให้สามีตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะใส่ไปค่ะ
เอาได้ได้
เอาปลามา
ฝรั่งให้ ฝรั่งกินก่อนให้
It's your guys' hands that make it delicious.
ฝรั่งกินก่อน
Yeah, we don't even wash hand. It's good one.
Yeah, I just wipe my butt.
Well, don't say that on video. But
It's okay.
Yeah.
I agree.
น้ำซอสราดลง
It still makes it
มาเลย อันนี้ซอสมายองเนสนะคะ น้องฝนทำอร่อยมาก
In my mouth.
อ้าวทีมจัดไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Make one for your husband, honey.
อืม
ลืมเลยน้องเบฟ
อร่อยไหม
ขอบคุณค่ะ
Give me a second. I need to finish the fish first. Get that video.
I want
That's a million hits.
Don't wait. Try.
More time. Let's do it.
Whoa! That's a million hits.
ตายตายตาย
ทราวิทนะ
อันนี้ของทราวิสนะคะกินกับปลา
Like, comment, and subscribe.
เออ
She's gonna get Pantene Pro V asking for her to do ads now.
Oh, you're gonna kill it, อร่อยนะครับ
อร่อยมาก ๆ ครับอื้อหือ
วันนี้เป็นวันดีนะครับ ได้ปลากี่ตัวส้มตำอร่อย You ain't no joke. Good job.
Thanks for eating.
Thank you.
กินเอามา เส้นหมี่
Uh-huh.
Look at this.
How come I didn't get that?
แล้วก็เอาปลานะคะ ปลา เนื้อปลาแน่นๆโอ้ใส่เข้ามาในนี้ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อย Very good. Now it's time to wrap up.
โอ้โห วันนี้เป็นวันดีนะครับ
อร่อยมาก
Don't forget, like, click, share, subscribe.
พ่อหนูเป็นลูกครึ่งจีนแม่หนู
Subscribe.
Good video, Mama.
ทำโต๊ะจีน
อร่อยมากค่ะทุกคนอร่อยมาก ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทอเซต
Subscribe.
ตอนนี้เราก็พากันกินอาหารนะคะส้มกำลังทอดปลาอยู่ยังไม่เสร็จเนาะมีหลายตัวเลยค่ะ วันนี้ส้มตกปลาสนุกมากๆหวังว่าทุกคนจะสนุกเหมือนกันเนาะเดี๋ยววันนี้ส้มและเพื่อนๆต้องขอตัวลาก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นหัวทำไม่ได้
สูงเกินสูงเกิน